แม้ว่าม็อบของนายสุเทพเทือกสุบรรณนั้นจะเหลือผู้ชุมนุมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะแต่ว่าด้วยความสามารถในการจัดกิจกรรมสร้างภาพ ประกอบกับมีสื่อกระแสหลักอย่างฟรีทีวีคอยช่วยสร้างกระแส จึงทำให้พวกเขายังฝืนชุมนุมอยู่ได้แม้ว่าข้อร้องเรียนจะวนเวียนซ้ำซากก็ตาม ติดตามรายงานจากทีมข่าว DNN ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่แปลกประหลาดและสวนกระแสเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเคลื่อนขบวนผู้ชุมนุมชุดละ 200-300 คนไปปิดล้อมสถานที่ราชการหรือสถานที่เอกชนแบบรายวันของม็อบนายสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะนอกจากจะไม่สามารถกดดันรัฐบาลได้แล้วหรือไม่สามารถทำให้ประชาชนออกมาร่วมชุมนุมเพิ่มขึ้นแล้วยังสร้างความรำคาญหรือความหงุดหงิดให้กับคนกรุงเทพที่ต้องเผชิญกับปัญหารถติดแบบซ้ำซากโดยไม่มีความจำเป็น โดยเฉพาะการวนเวียนไปปิดล้อมอาคารชินวัตร 1 ถึงอาคารชินวัตร 3 โดยอ้างว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจตระกูลชินวัตร ทั้งที่ในความเป็นจริงครอบครัวชินวัตรไม่ได้ถือหุ้นในกลุ่มชินคอปอีกแล้วเนื่องจากได้ขายหุ้นให้กลุ่มเทมาเซกของสิงคโปร์ไปตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2549 ดังนั้นทั้ง AIS และกิจการในกลุ่มชินคอปจึงไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลชินวัตรอีกต่อไป แต่ดูเหมือนว่าตั้งแต่ยุบเวทีเหลือที่สวนลุมพินีเพียงแห่งเดียวทั้งม็อบนายสุเทพและม็อบพุทธอิสระก็พยายามวนเวียนอยู่กับการปิดล้อมตึกชินวัตรทั้ง3แห่งทั้งที่ไม่มีผลต่อการล้มรัฐบาล ซึ่งนอกจากจะไม่มีผลต่อชัยชนะแล้วยังเป็นการสร้างศัตรูเพิ่มโดยไม่จำเป็น โดยจะเห็นได้จากจำนวนผู้ชุมนุมที่ลดลงอย่างชัดเจน ภายหลังม็อบนายสุเทพไปคุกคามธุรกิจเอกชน นอกจากจะวนเวียนอยู่กับการปิดล้อมอาคารชินวัตรกระทรวงพลังงานหรือกระทรวงสาธารณสุขแล้ว แม้แต่ข้อเรียกร้องของการชุมนุมก็ยังวนเวียนกลับไปที่เดิม โดยเฉพาะการจัดเวทีปฏิรูปประเทศครั้งล่าสุดที่มีการเชิญนักวิชาการขาประจำม็อบหรือตัวแทนมาพูดคุยถึงหัวข้อต่างๆก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่อุปโลกขึ้นมาเพื่อเรียกร้องความสนใจจากสื่อมวลชน เพราะหากนายสุเทพต้องการปฏิรูปประเทศจริงก็เพียงหยิบผลสรุปของคณะกรรมการปฏิรูปประเทศชุดที่มีนายอานันท์ปันยารชุนและนายแพทย์ประเวศวสีเป็นประธานขึ้นมาใช้ เพราะกรรมการทั้งสองชุดรัฐบาลนายสุเทพเป็นผู้แต่งตั้งขึ้นมาเอง และที่สำคัญก่อนหน้านี้พวกเขาก็มีสารพัดข้อเรียกร้อง ทั้งเรื่องปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง หากไม่ปฏิรูปก่อนก็เลือกตั้งไม่ได้ แต่เมื่อไม่สามารถล้มล้างการเลือกตั้งได้ ม็อบนายสุเทพก็หยิบเรื่องโครงการรับจำนำข้าวขึ้นมาหลอกชาวนา โดยทำทีเป็นเดินสายขอรับเงินบริจาค แต่ปรากฏว่ากลับนำไปให้สภาทนายความแห่งประเทศไทย พรรคพวกของนายสุเทพเองนำไปใช้ในการดำเนินคดีกับรัฐบาล และเมื่อเรื่องจำนำข้าวไม่ได้ผล นายสุเทพก็หยิบเรื่องแบ่งแยกประเทศขึ้นมาต่อต้าน ก่อนจะวนกลับไปที่เรื่องการปฏิรูปประเทศอีกครั้ง ซึ่งแม้การชุมนุมจะมีคนเหลือน้อย และจัดกิจกรรมแบบวนเวียนซ้ำซาก แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าสื่อมวลชนก็ยังคอยเกาะติดรายงานข่าวให้กับม็อบนายสุเทพ โดยไม่มีการตั้งคำถาม หรือเปิดพื้นที่ให้กับผู้ที่เห็นต่างเหมือนเดิม โดยเฉพาะสื่อฟรีทีวี ทั้งช่อง 3 ช่อง 7 หรือไทย PBS ที่ส่งทีมข่าวไปเกาะติดรายงานสถานการณ์ทุกเบรกข่าวตลอด 4 เดือน โดยไม่มีการตั้งคำถามกับสิ่งที่นายสุเทพกำลังกระทำ แม้จะรู้ดีว่าการจัดเวทีเสวนาเรื่องการปฏิรูปประเทศ จะเป็นเพียงแผนการสร้างภาพ หรือจัดอีเวนต์เรียกร้องความสนใจจากสื่อ แต่สื่อกระแสหลักก็ทำหน้าที่เกาะติดรายงานข่าวด้วยความซื่อสัตย์ ขนาดประชาชนทั่วไปยังมองออกว่าม็อบนายสุเทพแค่เพียงจัดกิจกรรมหาของเล่นหลอกล่อผู้ชุมนุมให้อยู่ต่อไปวันๆ เช่น เคลื่อนขบวนไปปิดล้อมที่นั่นที่นี่ ทั้งที่ก็เป็นสถานที่เดิมๆ หรือเปิดเวทีเสวนาเรื่องการปฏิรูป โดยอ้างว่าเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศ ทั้งที่มีแต่พวกเดียวกันขึ้นไปพูดบนเวที กิจกรรมเหล่านี้ประชาชนทั้งประเทศล้วนดูออก แต่สื่อฟรีทีวีกลับมองไม่ออก แถมยังทำหน้าที่เกาะติดรายงานข่าวด้วยความซื่อสัตย์ โดยไม่มีการตั้งคำถามหรือติติ่งวิพากษ์วิจารณ์เลยแม้แต่น้อย ดังนั้นหากจะมองว่าการที่ม็อบนายสุเทพยังอยู่ได้ ทั้งที่ข้อเรียกร้องวนเวียนกลับไปที่เดิม แถมมีคนเข้าร่วมน้อยลง เป็นเพราะสื่ออุ้มก็คงไม่ผิดนัก เพราะหากไม่มีสื่อกระแสหลักคอยเกาะติดรายงานข่าว จนทำราวกับว่านายสุเทพคือผู้กำหนดชะตากรรมของประเทศแต่เพียงผู้เดียว ก็เชื่อว่าม็อบก็คงจะม้วนเสือกลับบ้านไปนานแล้ว ทีมข่าว DNN รายงาน